สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Ment&Mount ข่าวทั่วโลกนะครับ ในบรรยากาศเช้าวันเสาร์สบายๆนะฮะในต้นเดือนพฤษภาคมอย่างนี้นะครับเรียกได้ว่าเพิ่งผ่านจากวันแรงงานนะฮะแห่งชาติ หนึ่ง พฤษภาคมไปไม่นานมานี้เองนะครับสำหรับปีนี้บรรยากาศแห่งความวิตกกังวลในเรื่องของแวดวงแรงงานก็คือปัญหาการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับที่จะตามมานั่นก็คือหลายคนเป็นห่วงกังวลว่าโดยการชะลอตัวของเศรษฐกิจซึ่งจะเกิดจากการชุมนุมความไม่สงบทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยน่าจะมีสัญญาณในการที่จะมีการอาจจะมีการปลดการว่าปลดแรงงานหรือการเลิกจ้างแรงงานหรือการชะลอตัวในการเข้าบรรจุนะครับของงานต่างๆเนี่ยอาจจะมีขึ้นนะครับซึ่งในช่วงนี้เราก็ได้ไปสัมภาษณ์นะครับไปถามถึงความคิดเห็นว่าพวกเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการนะฮะเข้าไปทำงานอย่างไรในสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัวอย่างนี้นะครับไปติดตามความเห็นของคนเหล่านี้กันเลยครับ
แรงงานนับเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดผลผลิตในระบบเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งพลังของผู้ใช้แรงงานจะแฝงอยู่ในผลผลิตทุกชิ้น ดังนั้น ความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจย่อมมาพร้อมกับความมั่นคงของผู้ใช้แรงงานเช่นกัน ปัจจุบันสถานการณ์ความมั่นคงของผู้ใช้แรงงานในบ้านเรา ยังถือว่าอยู่ในช่วงวิกฤต หากสถานการณ์ทางการเมืองยังคงยืดเยื้อ และยังไร้ข้อยุติ ยิ่งนานวัน ยิ่งซ้ำเติมสังคมไทย ทั้งในภาคเศรษฐกิจและภาคแรงงาน ที่จะได้รับผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ขณะที่ภาคเอกชนส่งสัญญาณว่าจะมีการชะลอการลงทุน รวมถึงลดจำนวนแรงงานเพื่อประคับประคองธุรกิจในช่วงนี้ จึงก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อผู้ใช้แรงงาน ซึ่งมีคาดการณ์ว่าอาจจะมีคนตกงานเพิ่มอีกราว สองแสน คนเลยทีเดียว
ก็มีความกังวลทั้งในส่วนตัวแล้วก็ทั้งคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานด้วยครับ
ไม่กังวลครับ
ก็มีความกังวลใจครับผม
บางหน่วยงานอาจจะคล้ายๆว่า ธุรกิจเขาอาจจะ แย่ลงเงี้ยเขาก็ต้องลดปริมาณ ค่าใช้จ่ายของในองค์กรเขาด้วยการบางทีก็ ต้องไปดูที่พนักงานว่าอันไหนที่เกินความจำเป็นเขาจะตัดออกไป
ถ้าเกิดขึ้นกับตัวผมเองนะครับ ก็คงจะ รู้สึกเสียใจครับก็ แต่เราก็คงยอมรับในสิ่งที่นโยบายของผู้บริหารที่เขาเลือกที่จะให้เรา ออกจากงานนะครับ
คิดเผื่ออนาคตอาจจะ ลงทุนอะไรเล็กๆสักอย่างครับ
อันดับแรกก็รู้สึกแย่นะก็ ถ้า มันก็ต้องหางานใหม่หรือไม่งั้นก็ต้องหารายได้อย่างอื่นเพื่อจุนเจือครอบครัวครับผม
นอกจากนี้แรงงานยังเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะเมื่อเรากำลังจะก้าวสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งจะต้องเผชิญกับการแข่งขันในภูมิภาค เพื่อช่วงชิงเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติ จึงจำเป็นจะต้องสร้างความได้เปรียบในการเป็นฐานการผลิตของอุตสาหกรรมสำคัญหลายประเภท แต่กระนั้นหากว่าปัจจัยในประเทศยังไม่มีความมั่นคง และขาดการตื่นตัวในการพัฒนาบุคลากรด้านแรงงานสำหรับประเทศแล้ว ไทยจะทัดเทียมหรือก้าวสู่ระดับสากลได้อย่างไร
ก็ได้แต่แสดงความน่าเห็นใจนะครับสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาในช่วงนี้เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะฮะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจจะกลับมาคึกคักนะฮะเหมือนเดิมอีกนะครับไม่ช้าก็เร็วนะฮะเอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวเบรกหน้าเราจะมากลับมาพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์นะครับในการที่ว่าน่าจะมีแนวโน้มในการเลิกจ้างงานส่วนสถานการณ์นั้นจะหนักหนาสาหัสอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยในเบรกหน้าของ Ment&Mount ข่าวทั่วโลกหลังจากนี้ครับ